สวัสดีค่ะกีวีนะคะ วันนี้มาพบกับกีวีในเพจผู้หญิงค่ะ วันนี้นะคะกีวีมีท่าออกกำลังกายมาเอาใจสาวๆนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาขาเบียด ขาแน่น ขาหมู ใส่กางเกงแล้วขาชิดขาแนบนะคะ คลิปนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ วันนี้ท่าที่เอามาฝากนะคะ เป็นท่าที่ง่ายๆนะคะ ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยบริหารขาให้ดูเรียวเล็กและเซ็กซี่นะคะ ที่สำคัญไม่ต้องใช้อุปกรณ์ แล้วทำที่ไหนก็ได้ แล้วใช้เวลาไม่นานด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปออกกำลังกายกันได้เลยค่ะ
Work for thirty seconds.
สำหรับท่าแรกนะคะคือท่า Sumo Squat ค่ะ ท่านี้นะคะให้เรากางขาออกกว้างกว่าช่วงสะโพกนะคะ ยิ่งกว้างเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ จากนั้นนะคะย่อตัวลงไปแล้วทิ้งน้ำหนักที่บริเวณส้นเท้านะคะ อย่าลืมเขม่าหน้าท้องเอาไว้เยอะๆนะคะ ท่านี้เนี่ยนอกจากที่เราจะได้ขาที่สวยงามแล้วนะคะ เรายังจะได้ก้นที่สวยงามด้วยค่ะ
Three, two, one. Rest for ten seconds.
เดี๋ยวเรามาพักกัน สิบ วินาทีนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวในท่าต่อไปกันได้เลยค่ะ
Three, two, one. For thirty seconds.
ท่าถัดไปเนี่ยก็คือท่า Side Leg Raise นะคะ ให้เรายืนตรงนะคะ แล้วก็ยกขาขึ้นไปด้านข้างนะคะ ท่านี้เนี่ยเราต้องทรงตัวดีๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เกร็งหน้าท้องแล้วก็เขม่าหน้าท้องไว้ค่ะ เพื่อขาเราที่สวยงามนะคะ สู้ๆกันค่ะ อย่ากลั้นหายใจนะคะ ให้เราหายใจออกทุกครั้งนะคะ
Three,
ที่เราออกแรงค่ะ
two, one. Rest for ten seconds.
พัก สิบ วินาทีนะคะ เตรียมตัวทำอีกข้างหนึ่งกันได้เลยค่ะ
Three,
สาม
two,
สอง
one.
หนึ่ง เริ่มค่ะ
Work for thirty seconds.
สู้ๆกันนะคะ ทำต่อเนื่องนะคะ ครบเนี่ยรับรองเลยค่ะว่าขาคุณจะเรียวแล้วก็สวยขึ้นแน่นอนค่ะ
Three, two, one. Rest for ten seconds.
ท่าถัดไปเนี่ยให้เราเซตท่าโดยการที่นอนตะแคงข้างเตรียมไว้เลยนะคะ
Three, two, one. For thirty seconds.
ท่านี้เนี่ยให้เรานอนตะแคงข้างนะคะ โดยมือข้างนึงเนี่ยยันพื้นเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะทรงตัวง่าย แล้วก็ยกขาขึ้นมานะคะ พยายามออกแรงนะคะ จากช่วงบริเวณสะโพกขึ้นมานะคะ ค่อยๆยกขึ้นมาให้ได้สูงที่สุดนะคะ ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยค่ะ
Three,
อ่ะสาม
two,
สอง
one.
หนึ่ง พักค่ะ
Rest for ten seconds.
เดี๋ยวเราจะมาทำกันอีกข้างหนึ่งนะคะ เตรียมตัวไว้ได้เลยค่ะ
Three, two, one. Work for thirty seconds.
ท่านี้เนี่ยให้เราโฟกัสนะคะที่ช่วงบริเวณสะโพกด้านข้างนะคะ ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงสะโพกคุณจะกลมมนแล้วก็จะดูเล็กลงด้วยค่ะ
Three, two, one. Rest for ten seconds.
มาพักให้หายเหนื่อยกัน สิบ วินาทีนะคะ เพื่อที่จะเริ่มต้นในท่าถัดไปค่ะ
Three, two, one. Work for thirty seconds.
ท่าถัดไปเนี่ยเป็นการบริหารขาด้านในนะคะ ใครที่มีปัญหาขาเบียดขาชิดนะคะ ท่านี้บอกเลยค่ะว่าช่วยได้มากๆเลยค่ะ เวลาเซตท่านะคะ ก็นอนตะแคงข้างนะคะ มือนึงเนี่ยก็ยันพื้นไว้นะคะ ส่วนขาด้านนอกนะคะ เอาไขว้มาด้านหน้านะคะ เพื่อที่จะทรงตัวได้ แล้วก็ยกขาด้านในขึ้นนะคะ เวลายกเนี่ยก็พยายามเกร็งขาด้านในไว้เยอะๆนะคะ
Three, two, one. Rest for ten seconds.
มาพักกันแล้วก็เตรียมตัวทำอีกข้างหนึ่งกันได้เลยค่ะ
Three, two, one. Work for thirty seconds.
ท่านี้นะคะให้เราเหยียดขาด้านล่างนะคะ ให้ตรงนะคะ จากนั้นเนี่ยพยายามยกขึ้นให้สูงที่สุดนะคะ มันจะปวดปวดบริเวณช่วงขาด้านในแสดงว่าทำถูกต้องแล้วค่ะสู้ๆกันนะคะ เพื่อเรียวขาที่สวยงามของเราค่ะ
Three, two, one. Rest for ten seconds.
เดี๋ยวเรามาพักกัน สิบ วินาทีนะคะ แล้วก็เตรียมตัวเซตท่าต่อไปโดยการยืนขึ้นเลยค่ะ
Three, two, one. Work for thirty seconds.
ท่านี้นะคะจะเป็นท่า in and out squat นะคะ ให้เรายืนตรงนะคะ แล้วก็ย่อตัวลงไป จากนั้นเนี่ยก็กางขาออกนะคะ ไปด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ย่อตัวลง ด้านขวาแล้วก็ย่อตัวลงนะคะ อย่าลืมค่ะ ท่านี้นะคะ เราจะต้องทิ้งน้ำหนักบริเวณส้นเท้านะคะ ท่านี้เนี่ยนอกจากจะช่วยบริหารกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้ากล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะคะ ยังช่วยให้ก้นเราดูกลมและก็สวยขึ้นด้วยค่ะ
Three, two, one. Rest for ten seconds.
มาเตรียมตัวทำในท่าถัดไปกันเลยค่ะ
Three, two, one. Work for thirty seconds.
ท่าถัดไปนะคะให้เราทำท่าลังนะคะ โดยท่านี้เนี่ยให้เราย่อลงไปสองครั้งนะคะ ครั้งแรกไม่ต้องขึ้นสุดนะคะ ส่วนครั้งที่สองเนี่ยขึ้นสุดแล้วก็ยกเข่าขึ้นมานะคะ ให้สูงที่สุดค่ะ พยายามเกร็งหน้าท้องแล้วก็ยืดอกเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ทรงตัวได้ค่ะ
Three, two, one. Rest for ten seconds.
เดี๋ยวเรามาพักกันแล้วก็เตรียมเซตท่าทำกันอีกข้างหนึ่งได้เลยค่ะ
Three, two, one. Work for thirty seconds.
ท่านี้เนี่ยนอกจากจะช่วยในการบริหารขาด้านหน้าเราแล้วนะคะ ยังช่วยบริหารในเรื่องของขาด้านหลังด้วยค่ะ แถมยังได้ก้นที่สวยงามด้วยนะคะ แล้วตอนที่เรายกเข่าขึ้นนะคะ ให้เราเกร็งหน้าท้องเอาไว้เนี่ยยังช่วยบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องเราด้วยค่ะ
Three, two, one. Rest for ten seconds.
เดี๋ยวเรามาพักกันเตรียมตัวในท่าถัดไปนะคะ สู้ๆนะคะ เหลืออีกท่าสุดท้ายแล้วค่ะ
Three, two, one. Work for thirty seconds.
ท่านี้นะคะจะเป็นท่า side kick นะคะ เวลาเซตท่าเนี่ยให้เรายืนตรงนะคะ พยายามเกร็งหน้าท้องไว้เยอะๆ แล้วก็ยกขาขึ้นเตะไปด้านข้างนะคะ ท่านี้ต้องทรงตัวดีๆนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะล้มได้ค่ะ พยายามยกขาให้สูงที่สุดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครทรงตัวไม่ได้นะคะ ก็เอาสูงเท่าที่เราไหวได้ค่ะ
Three, two, one. Rest for ten seconds. Three, two, one. Work for thirty seconds.
มาทำต่อกันอีกข้างเลยค่ะ ท่านี้เนี่ยช่วยบริหารในเรื่องของสะโพกด้านข้างเรานะคะ และเวลาที่เราออกแรงเตะนะคะ ยังช่วยบริหารในเรื่องของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าด้วยค่ะ สู้ๆนะคะ อยากขาสวยเรียวเล็กนะคะ ทำต่อเนื่องกันเลยค่ะ ห้า สี่
Three,
สาม
two,
สอง
one.
หนึ่ง จบแล้วค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับท่าบริหารขานะคะ ให้ขาเราดูสลิมขึ้นนะคะ รับรองเลยนะคะว่าถ้าสาวๆไปทำตามนะคะ ขาคุณเรียวขึ้นแล้วก็เล็กลงแน่นอนค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ ฝากกดติดตามเพจผู้หญิงด้วยนะคะ กีวีจะมีทริคแล้วก็ท่าออกกำลังกายดีๆ มาฝากสาวๆในเพจนี้กันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ